เจอคลิปนี้ในครั้งแรกคำตอบจะเป็นเวลาปัจจุบันของคุณเสมอขอให้มีความสุข
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะชาวธาตุไฟเข้าสู่พลังงานรักออนไลน์เอาแล้วไงใครกำลังจะมีความรักออนไลน์หรือมีอยู่หรือว่ากำลังคุยคะหรือกำลังจะรู้สึกว่าฉันอยากจะแสวงหารักออนไลน์จังเลยหรือมีใครติดต่อมาบ้างหรือเปล่านะคะเรามาดูกันนะคะพลังงานนี้นะในหัวข้อเน้นย้ำนะคะ รักออนไลน์ครั้งนี้ใช่ตัวจริงไหม พลังงานนี้นะคะเรียนเชิญเลย เรียนเชิญนะคะกวักมือเรียกเลยนะคะคนที่อยู่ในกลุ่มของชาวราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูนะคะลัคนาเมษลัคนาสิงห์ลัคนาธนูมาฟังพลังงานของคุณค่ะคุณเป็นเจ้าของค่ะคุณต้องฟังนะและถ้าเหตุแห่งการที่โชคชะตานำพามาเพราะว่าคุณกำลังมีรักออนไลน์แหมยิ่งต้องฟังใหญ่เลยนะก่อนอื่นค่ะขอเปิดในประตูดวงของคุณก่อนคุณมีความสุขแค่ไหนกับรักนี้ขอดูความสุขของคุณที่มันล้นออกมานอกเบ้าตาไหม ขอดูซิว่าคุณมีความสุขแค่ไหนนะคะและขอดูหน่อยว่าคุณจริงจังกับความสุขนี้แค่ไหนเอาใบเดียวด้วย และตอนนี้ ใครกำลังมีรักออนไลน์อยู่แนะนำว่า คุณต้องรู้ราศีนักษัตรหรือตัวเลขพลังดวงวันเกิดเขาหน่อยนะเพราะอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวเราจะเชื่อมโยงในบรรทัดที่2เนี่ยแหละค่ะว่า ราศีแฟนคุณปรากฏในแรนดอมนี้หรือเปล่าอ่ะเรามาดูก่อนนะยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะกับ ความรู้สึกความสุขที่คุณกำลังได้พูดคุยกับเขาแบบ ทะลุออกมา นอกเบ้าตากันเลยทีเดียวนะ โอ้โห คือมัน ถามว่าความสุขของคุณคือมาความรักครั้งนี้มันมาแบบงงๆนะ มันเป็นออนไลน์แบบงงๆอาจจะเป็นเหมือน ไม่รู้คุณจะเข้าเกณฑ์ไหนไอ้ความว่างงๆเนี่ยขอดูความรู้สึกคุณหน่อยโอ้คุณมีความสุขเนาะ ไพ่ของการ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวของความวุ่นวายใจของความกระสับกระส่ายแบบเนี้ยนั่นหมายความว่าเขาและเธอคนนั้นน่ะ มีเกณฑ์ว่ารักออนไลน์ครั้งนี้ อาจจะมีคนอายุน้อยกว่ามาจีบ น้อยมาก หรืออาจจะมีคนอายุมากกว่ามาจีบมากๆอ่ะแบบที่ไม่คือมันเป็นรักออนไลน์ที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนทั้งชีวิตจริงแล้วก็ออนไลน์มันเหมือน เพิ่งเจอแล้วก็เลยรู้สึกสับสนมากๆถึงได้บอกไงใครไม่เคยมีแฟนเด็กจะรอบนี้ก็จะมาใครไม่เคยมีแฟนมีอายุเยอะรอบนี้ก็จะมาคือทุกอย่างมันกลับตาลปัตรหมดเลยอะไรที่ไม่เคยเจอจะเจอหมดเลยนะคะคุณไม่แบบว่าโอ๊ยชีวิตนี้ฉันจะไม่มีฉันเชื่อว่าฉันต้องไม่เจอฝรั่งมาทักฉันแน่เอาทักมาเจ้าค่ะ โอ๊ยฉันไม่มีทางที่จะเล่นเว็บหาคู่หรอกเพราะว่าฉันมองว่ามันไม่มีวันที่จะมีความจริงใจเอ้าเจอเจ้าค่ะอยู่ดีๆก็ชิวๆเล่นๆเอาได้มาเจ้าค่ะนะคะหรือว่าบางครั้งคุณก็รู้สึกว่า ก็อยู่กับ Facebook ดีๆทำอะไรปกติดีๆมีคนทักมาแบบนี้คือมันเหนือความคาดหมายเหนือจินตนาการเหนือความคิดว่าเราจะได้แฟนทางช่องทางนี้ว่าได้นะคะและเขาก็ดูแบบว่าดูดีดูดีเอาใจทรงเอาใจใส่นะพูดคุยนะคุณก็เลยแบบว่าเฮ้ยมัน เราจะมั่นใจแค่ไหนเราจะเชื่อใจแค่ไหนว่าเราไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนมันเหนือความคาดคิดเราไม่คิดว่าจะได้แฟนออนไลน์มันก็เกิดขึ้นนะคะไพ่ The Star เนื้อหอมค่ะมาไม่ได้มาเพียงหนึ่งอีลุงตุงนางมารุมมาตุ้มนะคะแหมมาก็ทั้งทีก็เป็นขบวนรถไฟให้คุณเลือกเลยว่าจะขึ้นขบวนไหนดังนั้นพลังงานของคุณเป็นพลังงาน The Star ที่มีเสน่ห์ดาวค้างฟ้าเจิดจรัสทีเดียวดังนั้นความรักของคุณบทจะมาก็มาบทจะเงียบก็เงียบพอบทจะมาก็มาหลายขบวนใช่ทำให้คุณรู้สึกสับสนใจไปหมดแต่ถามว่ามันดีต่อคุณไหมคุณรู้สึกว่าได้บริหารเสน่ห์มากกว่านะ ทีนี้เรามาดูในบรรทัดที่2กันนะคะว่ารักออนไลน์ครั้งนี้ใช่ตัวจริงไหม random นี้นะคะเป็นของพลังงานของชาวธาตุไฟเนาะ ตัวของคุณตอนนี้ถ้าได้คุยกับเขาแล้วในเวลานี้นะคะหรือคุยกันมานานแล้วหรือกำลังจะได้คุยในอนาคตแต่รู้สึกเขาก็เริ่มทักทายมาลองไปเช็คดูซิว่าเขาราศีนักษัตรอะไรนะคะ สิ่งที่ไพ่จะเล่าเรื่องนี้นะคะอุ้ยตายแล้วไพ่ความรักนะคะสิ่งที่ไพ่จะเล่าเรื่องนะคะอาจจะเป็นเรื่องของคุณที่ใช่เลยตลอดทั้งคลิปเหมือนการดูดวงส่วนตัวหรืออาจจะเป็นบางช่วงบางตอนที่โชคชะตากำลังบอกว่าเอ้ยออนไลน์ครั้งนี้น่าจะสมหวังนะโชคชะตาเลยพามานะคะและพลังงานครั้งนี้คุณก็ปุบปับอีกมันอยู่ดีๆมาเจอคลิปอาจารย์ด้วยความบังเอิญด้วยคือทุกอย่างที่เกี่ยวกับเวลาอยากรู้เกี่ยวกับเขาหรือว่าเขาเข้ามาหาคุณหรือว่าอยากจะดูดวงอะไรเนี่ยมันจะเป็นความบังเอิญความแบบ ไม่น่าเชื่อความแปลก แล้วปกติก็ไม่เคยเกิดขึ้นกับคุณในความรู้สึกนี้หรือว่าอยู่ดีคุณก็หวั่นไหวกับเขามาก ฉันไม่เคยหวั่นไหวกับใครอารมณ์ประมาณนี้เลยอ่ะเหมือนไม่เคยเกิดขึ้น ทีนี้สิ่งนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วในอดีตหรือกำลังเกิดขึ้นในเวลาเนี้ยหรือมันกำลังจะคาบเกี่ยวแล้วมันกำลังจะส่งผลในอนาคตนะคะและตัว พลังงาน random เนี้ยถ้าจะให้แน่นอนนะ ลองทักถามดูดวงส่วนตัวนะคะด้วยพลังงานดูดวงส่วนตัวเนาะ เราก็จะได้พูดคุยแล้วก็เป็นดวงของคุณมากขึ้น ID Line นะคะอยู่ที่ใต้คำอธิบายใต้คลิปนี้หรือหน้าปก YouTube นั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานไพ่เนี่ย เล่าเรื่องเนี่ย ดวงชะตาของคุณเนี่ยมันเป็นยังไงกับหัวข้อรักออนไลน์ครั้งนี้ใช่ตัวจริงไหม คุณเปิดมาด้วยไพ่2ถ้วยเลยนะยังไงก็ต้องเจอ ต้องเจอยังไงคุณก็ต้องเจอกันจะด้วยเหตุและผลของความพิสดารใดๆก็ตามหรือความไม่น่าเชื่อหรือไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อแล้วก็ไม่น่าเชื่อ มันจะเกิดขึ้นกับคุณ และเขาก็เข้ามาดูแบบกระทันหันแบบทำให้เราตั้งตัวไม่ได้ไม่รู้ที่มาที่ไปมันทำให้เราฉงนสนเท่ในความรู้สึกมันดูว่างเปล่ามันดูไม่น่าเชื่อมันดูน่ากลัวเอ๊ะเขาเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าย้ำคิดย้ำทำตลอดเลยแต่ว่าดัน วิ่งเข้าหาเราตลอดเลยดูแลเอาใจใส่ พูดคุยตลอดเลยเป็นไง The Sun สิคะใจอบอุ่นตายแล้วเนื้อคู่ฉันเกิดแล้วเนื้อคู่ฉันมาแล้วอุ้มเม่แม่เจ้าเนื้อคู่นี่เองเนี่ยอารมณ์ของคุณ เอาละ เราจะไปว่ากันที่ราศีแล้วนะ หนุ่มๆสาวๆไปได้ list รายชื่อแฟนของคุณมาแล้วเขาราศีอะไรคะพลังงาน random นี้ปรากฏให้เห็นว่า มีคนที่อยู่ในกลุ่มราศีมีนนะคะราศีพิจิกนะแล้วก็เป็นคนที่กลุ่มอยู่ในกลุ่มราศีกรกฎนะคะราศีมีนราศีพิจิกราศีกรกฎด้วยนะคะอยู่ในพลังงานนี้และอีก3ราศีที่โฉบชวับชวับชแวบเข้ามาเนาะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของชาวราศีเมถุนตุลกุมด้วยเอาละ ตรงราศีนะ ยาฮูฟังให้จบไปเลยนะคะแต่ถ้าไม่ตรงราศีเดี๋ยวเราไปฟังนักษัตรเนาะถ้าตรงนักษัตรก็ใช่ฟังให้จบทั้งคลิปเลยนะคะ นักษัตรของเขามีเกณฑ์จะอยู่ในกลุ่มของพลังงานคนปีมะเสงมะเมียขานเถาะชวดและกุล ถ้าแฟนของคุณน่ะ ใครก็ตามจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนไทยหรือมาจากไหนก็ไม่รู้ตรงทั้งราศีตรงทั้งนักษัตรนั่นแหละค่ะ นั่นแหละ สงสัยรักนี้จะได้หวานแหววแล้วล่ะ ทีนี้มีพลังตัวเลขให้อีกนะคะดูทั้งทีต้องดูให้ครบนะเพราะฉะนั้นติดตามอาจารย์ด้วยนะ ตัวเลขที่อาจจะเกี่ยวพันเขากับคุณนะคะมีพลังงานของเลข2มีพลังงานของเลข0ดังนั้นเขาอาจจะเกิดวันที่2หรืออาจจะเกิดวันที่20และตัวแต่มันมีแว็บมานะมันมีแว็บมาเมื่อกี้นะมันแว็บมาในตำแหน่งของ21ด้วย ก็อาจจะเป็นเลขดังนั้นอาจจะมีเลข2นะคะมีเลข20แล้วก็มีเลข21นะเอาเป็นอย่างนี้นะดังนั้นก็อาจจะเกิดวันที่2อาจจะเกิดวันที่20หรืออาจจะเกิดวันที่21นะและเขาอาจจะมีความเกี่ยวพันนะ เกี่ยวพันกับคำว่าวันจันทร์เกี่ยวพันกับคำเกี่ยวคำว่าวันจันทร์อาจจะมีความเกี่ยวพันกับคำว่ามกราคม มีความเกี่ยวพันกับคำว่าธันวาคมด้วย มีความเกี่ยวพันกับคำว่ากุมภาพันธ์ด้วยเนี่ยความเกี่ยวพันของเขาเนี่ยจะเป็นเดือนอาจจะเป็นเดือนที่เขาทักมาหาเราเป็นเดือนเกิดของเขาเป็นเดือนที่เขาบอกรักเป็นเดือนที่เขาขอคบเป็นตลอดเดือนที่เขาเจรจาคุยกันกับเราก็เป็นได้มันขึ้นอยู่กับว่า เดือนเนี้ยเราคุณต้องนึกให้ดีทบทวนดีๆนะ และไอ้ตัวเลขเนี่ยนะคะไอ้ตัวเลข2ตัวเลข20และตัวเลข21เนี่ยมันอาจจะไปปรากฏอยู่ตรง ตัวทะเบียนรถเลขที่บ้านหรือเขาอยู่คอนโดก็เลขคอนโดหรือว่าเขาพักอาศัยอยู่ที่จังหวัดที่อาจจะมี เขาเรียกว่า อะไรนะบางทีมันก็จะเป็นตัวเลขประจำจังหวัดนะคะเลขไปรษณีย์ หรืออาจจะเป็นชั้นฟอร์คอนโดที่เขาพักอาศัยหรืออาจจะชื่อลายของเขาก็มีตัวเลข2ปรากฏอยู่ตัวเลข21หรือ2 2 2 0 2 1ปรากฏอยู่นะคะและตัวเขาเนี่ยอาจจะพักอยู่ชั้น2ก็ได้อาจจะพักโหไฮโซมากอยู่ตึกสูงอาจจะพักชั้น20ก็ได้ใครจะไปรู้หรือว่าห้องที่ห้อง201ก็ได้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้คือมันจะมีตัวเลขเกี่ยวพันและที่เขามาคบกับคุณน่ะอาจจะเป็นจังหวะที่คุณอายุที่ลงท้ายด้วยเลข2หรือเปล่าหรือว่าเขาลงท้ายด้วยเลข2หรือเขาอ่อนกว่าคุณ2ปีหรือเขา มีวัยวุฒิสูงกว่าคุณ2ปีขึ้นไปหรืออะไรก็ตามมันจะมีพลังงานเลข2เข้ามาเกี่ยวพัน จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตรงราศีตรงนักษัตรเนี่ยคือโดดคือใช่ที่สุดแล้วเพราะว่าพลังงานตัวเลขเนี่ยเป็นพลังงานเสริมเข้ามาที่เราให้เราได้วิเคราะห์ว่าเป็นเขา ก็อย่างที่บอกค่ะ มันเป็นความสุขของคุณน่ะคุณหวั่นไหวแล้วคุณหวั่นไหวกับเขาไปแล้วนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าเขารู้สึกต่อคุณอย่างไร เขารู้สึกต่อคุณอย่างไรนะขอดูพลังงานหน่อยแหมแต่คุณเป็นเดอะซันไปแล้วนะเขาก็แบบว่า ขี่แรดมาเลยนะภาพนี้นะกระทิงเปรี่ยวมาเลยนะหรือแบบว่ากะวิ่งเข้าใส่คุณน่ะจะขวิดคุณให้ได้เลยอ่ะอยากต้องรักคุณให้ได้คุณอุ้ยคุณรู้สึกเจิดจรัสอบอุ่นได้คุยกับเขารู้สึกอบอุ่นได้คุยกับเขารู้สึกมีความสุขต่อให้เป็นวัยต่างกันคุณก็มีความสุข ที่เรามาดูกันว่าตอนนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไร ว้าว9ถ้วยเขารู้สึกชอบคุณมากไม่ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิงนะความรักออนไลน์ครั้งนี้เขามองว่าเขารักคุณมาก เขาอยากทำความรู้จักคุณทุกกระเบียดนิ้วอยากจะวัดองศาในเรือนร่างของคุณเลยก็ว่าได้เขาอยากทำความรู้จักอยากรักอยากอยู่ด้วยอยากเป็นแฟนนั่นแหละ พลังงานที่สอง เขารู้สึกกระสับกระส่ายทุกครั้งเวลาที่คุณไม่คุยกับเขาเวลาที่คุณเงียบหายไปเขากลัวคุณจะปฏิเสธความสัมพันธ์ความรู้สึกที่ เขามีต่อคุณแล้วเขาก็มองออกว่าตัวคุณนะเป็นคนที่คิดมาก คิดมากไปหมดเลยคิดว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้จะมาหลอกเงินคุณหรือเปล่าจะมาทำให้คุณเสียขวัญเสียกำลังใจเป็นมิจฉาชีพเป็นสแกมเมอร์หรือว่าเป็น ใครที่มาปลอมแปลงหรือเปล่า ไม่ใช่ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยเขาคือคุณคิด คือคุณทั้งกังวลใจคิดมากแล้วก็กังวลใจว่าจะมาหลอกลวงอะไรด้วยหรือเปล่านะคะ แต่นักความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ แล้วเขาคิดกับคุณยังไงเขาบอกว่าคุณเป็นคนน่ารักคุยกับคุณเขาก็มีความสุขเนี่ยเขาก็บอกอย่างเงี้ยน่ารักชอบนะคะ แต่คิดมากเขายังยืนการว่าคุณเป็นคนสวยที่คิดมากคุณเป็นคนหล่อที่น่ารักแล้วก็คิดมากมีพลังงานของความคิดมากอยู่ในตัวนะคะก็ไม่มีอะไรเขาก็คิดของเขาแค่นี้นะทีนี้ถ้าถามว่า เขารู้สึกอย่างไรรู้สึกรักค่ะ รู้สึกชอบคุณรักคุณ อยากคุยกับคุณอยากอยู่กับคุณ แต่ว่าคุณคิดมากคุณค่อนข้างเว้นวรรคความสัมพันธ์แล้วคุณค่อนข้างไม่เปิดใจและคุณก็เป็นคนที่กังวลในการที่คบกับเขาด้วยก็ไม่แปลกอะเนาะ เข้ามาแบบงงๆเนาะเราจะไว้ใจได้อย่างไรนะคะเรื่องแบบนี้บางครั้งนะคุณต้อง เขาเรียกว่าต้องทันเกมเนาะเพราะว่าการดูดวงแบบนี้มันเป็นการดูดวงแบบภาพรวมซึ่งเอาจริงๆคุณจะต้องใช้ ใจ ใช้ความรู้สึกแล้วก็ใช้สมองในการคบแบบรักออนไลน์นะอันนี้เป็นการเตือนส่วนตัวนะคะต่อให้ไพ่ออกมาดีเป็นความสุขก็ตามแต่คุณก็ต้องรอบคอบเพราะมันคือชีวิตของคุณมันเป็นประตูรวมใหญ่นะคำทำนายนี้แต่ออกมาในทิศทางที่ดีอยู่นะ แต่อย่าเอาเป็นคำทำนายนี้เป็นตัวชี้วัดดวงของคุณเด็ดขาดนะคะเพราะมันเป็นภาพรวมนะ อาจารย์ไม่การันตีนะเดี๋ยวเกิดไปแบบ เราต้องฉลาดนะ ทีนี้เกณฑ์พัฒนารักระหว่างกันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะขอเปลี่ยนพลังงานไพ่บ้างดีกว่าเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอย่างไร ทีนี้เขาจะพัฒนาอย่างไรขอสะท้อนออกมาเป็นภาพได้ไหม เดี๋ยวอาจารย์ใช้ไพ่กล่องนี้ดีกว่าขอสะท้อนออกมาเป็นภาพดีกว่าเนาะเดี๋ยวผู้ทำนายหยิบให้ว่าตอนนี้เขาจินตนาการของคุณไปถึงขั้นตอนไหนละเวลาที่เขาคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกรักชอบแล้วแหละทีนี้เขาจินตนาการคุณไปในทิศทางไหน โอ้โห น่ารักแต่ยังมีเส้นแบ่งเส้นบางๆคือเขารู้สึกว่าตอนนี้เขาคุยกับคุณคนเดียวนี่แหละ มันเหมือนโอ้โห The universe is talking to you มันไม่น่าเชื่อเนาะมันเป็นโลกใบนี้มันจะทำให้เราสองคนได้มาคุยกันได้มันเป็นสัญญาณบางอย่างที่เราอาจจะอยู่คนละทิศละทางคืออยู่คนละจังหวัดอยู่คนละอำเภออยู่คนละประเทศอยู่คนอะไรก็ตามแต่อยู่ใน universe เดียวกันนี่แหละเพียงแต่ว่าทำไมเราทั้งคู่ต้องมาคุยกัน มันเป็นสัญญาณบางอย่างที่เป็นสัญญาณแห่งรักหรือเปล่าแต่เข้าใจคุณยังมีเส้นบางๆยังมีเกาะกำบังอยู่อ่ะไม่เขาเข้าใจแต่เขาจะทลายเกาะกำบังนี้ให้ได้นะคะเขาจะพัฒนาอย่างไรต่อไป เขาจะไม่เข้ามาก้าวก่ายในชีวิตของคุณคุณยังเป็นชีวิตของคุณได้อิสระนะคะ แม้ว่าตัวของคุณเนี่ยจะคือ ต่อให้คุณจะคิดมากกังวลใจกี่ครั้งสับสนในตัวเขานะคะบางทีเขาหายไปเขาไม่อยู่แต่เขาอะสัญญาคือเขารู้อยู่แล้วว่าคุณคิดมากเกี่ยวกับเขาอะนะคะ เขาจะไม่ไปก้าวก่ายชีวิตคุณไลฟ์สไตล์ของคุณจะเป็นยังไงเขาก็จะให้คุณเป็นแบบนั้นแต่ถ้าคุณกังวลใจสับสนในตัวเขาเขายินดีที่จะอธิบาย เขายินดีที่จะไปหาคุณก็ได้หรือเขาสัญญาว่าจะมาเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเกณฑ์นะคะแต่มันมีเส้นทางของการเดินทางว่าเขาอยากจะมาหาคุณอยู่ดังนั้นพลังงานนี้คือถ้าคุณมีปัญหา คุยกับเขาได้ คุณไม่เข้าใจคุยกับเขาได้เวลาที่เขาทำงานยุ่งอยู่เขาไม่ตอบคุณคุณรู้สึกไม่สบายใจรู้สึก โดนหลอกรู้สึกน้อยใจเขายินดีที่จะอธิบายในความสับสนที่เกิดขึ้นในใจของคุณและเขาตั้งใจจะมาหาคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเกณฑ์พัฒนาของเขาคือการมาหาคุณ เพื่อให้คุณได้ เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเขาได้เจอกันตัวเป็นๆน่ะดีกว่าเราต่างคนต่างหมกตัวอยู่ใน safe zone คือเขาจะเป็นฝ่ายมาหาคุณนะ ต่อให้ความสัมพันธ์นี้เป็นหญิงหญิงก็จะมาหาชายชายก็หรือถ้าความสัมพันธ์เนี้ย เขาเรียกว่าต่างคนต่างคือ คนที่เป็นเจ้าของ random เนี้ยเขาจะเป็นฝ่ายเข้ามาหาคุณแล้วกันไม่ว่าจะเป็นชายหญิงหญิงชายหรือชายชายหญิงหญิงนะ อนาคตรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรจะเป็นอย่างไรนะไปดูกัน คือเหมือนคุณปล่อยให้ ถ้าสุขใจก็ไปเรื่อยๆ คุณมองว่า อย่าให้มันมีกรรมหรือว่าอย่ามาสร้างกรรมคุณจะบอกว่าอย่าทำร้ายกันนะ อย่าพยายามพูดความจริง แล้วก็ ให้ยึดมั่นในคำพูดสัจจะอย่างเงี้ยแล้วคุณเหมือนคุณมองว่า คนเหมือนคุณพยายามไว้ใจเขาด้วยอ่ะเพราะว่าใจของคุณมันรู้สึกดีแล้วนะ คุณก็เลยมองว่าถ้าเรายังมีความสุขเรายังอยู่บนเส้นของศีลธรรมที่ดีความสบายใจที่ดี เขามาถูกที่ถูกเวลามาถูกทางเราไม่ได้เป็นตัวสำรองซึ่งกันและกันเราไม่ได้คุยกันเล่นๆคุณเชื่อในพลังงานของความดีคุณเชื่อในพลังงานของความซื่อสัตย์คุณเชื่อว่าเขาควรจะมีศีลที่ดีคือคุณมองว่าถ้าเราศีลเสมอกันเนี่ยมันก็คงจะรอดแต่ถ้าไม่ศีลไม่เสมอกันเดี๋ยวมันก็ต้องถูกดีดออกไปนั่นเอง เขายังเป็นเขาคุณจะตัดสินใจคบกับเขาค่ะเพราะเขาเป็นคนที่เราคุยด้วยแล้วรู้สึกอบอุ่นนะคะไม่ว่าเราจะทุกข์แค่ไหนหรือเราต้องการแนวทางอะไรเขาจะละมุนละไมกับเราคุยกับเราแล้วเขาก็ดู take care เอาใจใส่เป็นห่วงเราเป็นห่วงบุคคลรอบข้างของเราเวลาที่เราสื่อสารอะไรออกไปเป็นห่วงบุคคลที่เรารักด้วยเป็นห่วงพ่อเป็นห่วงแม่เป็นห่วงพี่น้องเราอะไรแบบเนี้ยคือเขาจำรายละเอียดเกี่ยวกับคุณได้หมดมันยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่นะคะ ทีนี้อนาคตจากนี้ไปคุณรู้สึกว่าเราคุยกันมันเหมือนเพื่อนมากๆมันไม่ได้มีอะไรที่จะต้องแบบว่ามีฟอร์มต้องเก๊กต้องคุยอวดเรารู้สึกว่าเราคุยกันแบบเปิดกว้างคุณก็เลยมองว่าอยากมีครอบครัวกับเขานี่แหละเพราะดูแล้วเขาสามารถพึ่งพาได้พึ่งพิงได้ดูแล้วเราน่าจะ อยู่กันอย่างมีความสุขเนาะเพราะคุณมองว่าถ้าศีลไม่เสมอกันเดี๋ยวมันจะถูกดีดออกแต่ถ้าศีลเสมอกันเราจะคบกันจนถึงตลอดรอดฝั่งคือไพ่เดินทางเนี่ยใบนี้ก็สวยใบนี้สวยงาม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 จนมาใบนี้ก็ยังสวยงาม ขอดูใบสุดท้ายเพจคุณจะเริ่มต้นคบหากับเขาอย่างเปิดใจดังนั้นคุณจะเลือกเขาอนาคตรักจะเป็นอย่างไรคุณกับเขาจะได้รักกันค่ะ ต่อให้มีเงื่อนไขของ ต่อโอ้โห เชื้อชาติ คนละทิศคนละทาง ต่อให้เชื้อชาติศาสนาด้วยนะบางคนอาจจะได้แฟนต่างศาสนาเนาะหรือได้แฟนต่างเชื้อชาติหรืออาจมันเหมือนกับ universe นะคะในโลกใบนี้ มันเหมือนความอัศจรรย์ที่คุณกับเขาได้เจอกัน มันเป็นสัญญาณของความเป็นคู่อะค่ะดังนั้นคุณจะมีเกณฑ์ได้เจอโดยที่มันไม่คาดคิดดังนั้นคุณจึงมองว่าความรักครั้งนี้น่าจะเป็นความรักที่ลงตัวมากๆนะคะเป็นความรักที่ดีต่อให้จะต้องมีอุปสรรคเรื่องของเชื้อชาติศาสนาการเดินทางอุปสรรคใดๆก็ตามคุณมองว่าเราทั้งคู่จะฝ่าฟันมันไปได้ด้วยความรู้สึกที่ดีต่อกันอ่ะ เรามาถามโชคชะตากันดีกว่าแล้วเพราะอะไรโชคชะตาถึงจะต้องให้คุณมาเจอกัน และโชคชะตาอยากจะบอกอะไรให้คุณ เพราะว่าคุณดันมาเจอ random เนี่ยโชคชะตาทำไมถึงพาคุณมาเจอ random นี้ เพราะว่ามันถึงเวลาที่คุณจะได้พ้นวิบากกรรมแห่งรักคุณอาจจะได้เจอรักที่ดี และคุณก็อาจอยู่ในช่วงของการที่จะ เจอในจุดที่ประสบความสำเร็จในรักแล้วนะคะ มันเป็นดวงที่คุณจะต้องได้มีเกณฑ์ติดต่อกับผู้คนนะคะออนไลน์สื่อต่างๆโซเชียลมันมีเกณฑ์เข้ามาโดยที่คุณอาจจะไม่ได้ต้องการความรักทางนี้และสุดท้ายคุณก็ได้มา มันอาจจะมีโลกของออนไลน์เกิดขึ้นการสื่อสารผ่านเครือข่ายการพบเจอกันอย่างน่าแปลกใจทั้งที่คุณไม่ได้ต้องการเส้นทางนี้มันก็อาจจะเจอเพราะฉะนั้นพลังงานนี้ถ้าถามว่าโชคชะตาอยากนำให้คุณมาเจอกันเพราะอะไรเพราะว่ามันถึงเวลาที่ต้องเจอและมันเป็นพลังงานที่บอกว่าตัวคุณกับตัวเขาน่าจะมีเกณฑ์ของการเลิกกันมาแล้วหมายถึงว่า เขาก็อาจจะเป็นคนโสดแล้วด้วยตัวคุณก็เป็นคนโสด มันก็เลยมีการพูดกันก็เลยมีการให้กำลังใจกัน แล้วก็เกิดการพัฒนาหรืออาจจะเป็นช่วงเขาโชคชะตาเหมือนเตือนว่าอาจจะเป็นช่วงรอยต่อที่เขาอาจจะเลิกกับครอบครัวหรือตัวคุณอาจจะเลิกกับครอบครัวหรือเลิกกับแฟนเขาเลิกกับแฟนมันจะมีคนมีรอยต่อคนหนึ่งที่เลิกแล้วแล้วกำลังอยู่ในช่วงของการเลิกแล้วเขาก็มาเจอคุณแต่คุณอาจจะโสดแล้วก็ได้เนี่ยมันสลับสับเปลี่ยนเพราะพลังงานมีเกณฑ์สลับสับเปลี่ยนได้ดังนั้นพลังงานนี้ถ้าถามว่ารักออนไลน์ครั้งนี้ใช่ตัวจริงไหมเป็นบุคคลที่คุณพอใจที่จะคบหาดีกว่าเป็นตัวจริงที่คุณจะเลือกให้เขาได้เรียนรู้ในชีวิตคุณและคุณจะไปเรียนรู้ในชีวิตเขามันเป็นพลังงานนี้ค่ะและมันมีเกณฑ์ที่เขาจะเป็นฝ่ายมาหาเราด้วยต่อให้ไกลแค่ไหนมันอาจจะมีอุปสรรคเรื่องของระยะทางและวันเวลาแต่เขาก็จะมา เขาก็จะมาเขาพร้อมที่จะพูดคุยพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับคุณดังนั้นพลังงานนี้เป็นพลังงานที่ตรงกัน เป็นขั้วที่ตรงกันดังนั้นถามว่าเป็นตัวจริงไหม มันอยู่ที่คุณของคนสองคนจากนี้ไปก็ ในเมื่อคุณมองเขาเป็นตัวจริงเขามองคุณเป็นตัวจริงมันก็คงไม่แคล้วกันหรอกค่ะ นะคะเพียงแต่ว่าความจริงที่เราทั้งคู่จะปฏิบัติต่อกันน่ะมันเป็นความสุขมากน้อยแค่ไหนที่เราจะพากันไปจับมือกันแน่นมากพอมันเป็นพลังงานนี้มากกว่าเราก็เอาใจช่วยเนาะผู้ทำนายก็เอาใจช่วยให้คุณผ่านแล้วก็เจอคนที่ใช่จริงๆสักทีอมเพียงขอให้พลังงานที่จูนติดก็แล้วกัน ไปเชื่อมโยงราศีนักษัตรนะให้ดีๆแล้วก็ลองดูซิเขาเป็นอย่างที่ random นี้พาคุณมาหรือเปล่าโชคชะตาพาคุณมาเจอหรือเปล่านะคะใครเป็นกำลังใจนะคะขอจากการแบ่งปันสามารถดูคำอธิบายใต้คลิปนี้นะคะมันจะมีคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะมีการแบ่งปันเกิดขึ้นหรือกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณที่ทาง YouTube จัดทำขึ้นคนทั่วโลกกดปุ่มนี้ได้อยู่มุมไหนของโลกกดปุ่มนี้ได้ค่ะเป็นการช่วยพัฒนาช่องให้กับผู้ทำนายขอบคุณล่วงหน้ามั่งมีสีสุขความรักดีนะคะหรือใครอยากจะแชร์เป็นพลังงานกดแชร์เป็นพลังงานเปิดประตูดวงเปิดการเป็นผู้ให้แชร์ความสุขแชร์ ความเขาเรียกว่าแชร์คลิปที่เป็นพลังงานบวกออกไปมันเหมือนคุณสร้างพลังงานออกไปแล้วคุณก็จะได้รับกลับมาเป็นพลังงานบวกเช่นกันนะคะก็ขอบคุณสำหรับการแชร์นะใครที่ยังไม่เคยติดตามลองติดตามกันดูค่ะพูดคุยได้นะแชร์ความรู้สึกใต้คลิปนี้ได้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะใครสนใจจะเรียนไพ่ยิปซีติดต่อทักถามนะคะวันนี้ลาละค่ะสวัสดีค่ะ